เรียนวันนี้ครูจะสอนศัพท์คำว่า student พูดตามครู student นักเรียนคนหนึ่ง ถ้าหลายคน students ออกเสียงเอง students มีลมออกจากฟันนะคะ นักเรียนหลายคน เอามือชี้ขึ้นมา แล้วมาที่ตัวเอง แล้วพูดว่า I am a student. ฉันเป็นนักเรียนคนหนึ่ง I am a student นะ ต่อไป ผู้ชาย เราพูด he แทนนะคะ เธอเอามือชี้ไปที่ผู้ชาย ใครก็ได้ พูดว่า He is a student. เขาเป็นนักเรียน He พูดต่อไป เอามือชี้ไปที่ผู้หญิง ใครก็ได้ แล้วพูดว่า she is พูดว่า She is a student. เอามือชี้ไปที่สองคนใครก็ได้ พูดว่า They are students. พวกเขาเป็นนักเรียนนะคะ ต่อไป เอามือชี้ที่ตัวเอง แล้วชี้ที่ทุกคน We are students. เราเป็นนักเรียน เราเป็นนักเรียน คำว่า you เป็นได้หนึ่งคน เอามือชี้ที่ใครก็ได้เลยพูดว่า You are a student. You are a student.
You are a student.
คำว่า you เป็นได้หลายคน เอามือชี้หลายๆคนแล้วพูดว่า You are students. You are student. ตบมือให้ตัวเองหน่อย